สีแดงครับ เดินเบี้ยขึ้นมา สีขาวไม่กินครับ เดินเบี้ยคู่ขนาน สีแดงพัฒนาเม็ด สีขาวขึ้นม้าโยงขวา สีแดงจึงเดินเบี้ย สีขาวยังคงขึ้นรูปหมากครับ สีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไปล่อหลอก สีขาวไม่สนใจเปลี่ยนมาเดินเบี้ยอีกฝั่ง สีแดงขึ้นม้าเทียมมาตรฐาน สีขาวขยับขุนเข้าวังเป็นม้าโยงขวา สีแดงครับขยับเรือเตรียมบุก สีขาวขยับเรือกดขุน สีแดงเดินเบี้ยคู่ริม สีขาวเลือกกินออกนอก สีแดงกินฉีกออกไป สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงทิ่มเบี้ยยันเอาไว้ สีขาวขยับขุนครับ สีแดงเดินโคน สีขาวขยับขุนนะครับ ตานี้สีแดงน่าจะเอาขุนมาผูกเบี้ยนะครับผม เพราะว่าจะเอาเรือไปใช้อย่างอื่นหรือเปล่า สีขาวครับยกเรือขึ้น สีแดงเอาขุนผูกเบี้ย สีขาวจึงซ้อนเรือ สีแดงเอาเรือไปใช้ สีขาวเริ่มกิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นไปให้เลือกเลยครับ ฝั่งสีขาวเดินเม็ด สีแดงครับ เลือกที่จะกินเบี้ย สีขาวกินโต้ตอบ จากนั้นสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวขยับม้าหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงใช้ม้าครับ เลือกกินฝั่งนี้ สีแดงใช้โคนค่อมเม็ดค่อมม้า สีขาวใช้โคนผูก สีแดงเอาโคนแลกม้าได้เปรียบสัตว์ สีขาวกินคืน สีแดงครับ ขยับม้าจับเม็ด เม็ดขาวถอยหลบครับ สีแดงจึงขยับม้าอีกตัวไปผูกเบี้ยคว่ำ สีขาวจึงใช้โคนครับขึ้นมาจับเพิ่ม สีแดงเดินม้าจับโคนครับ สีขาวยอมเสียทีเดินครับ เดินโคนหลบก่อนครับ สีแดงเดินม้าไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ คราวนี้เป็นทีสีขาวถอยโคนไล่ม้า ม้าแดงครับ ถอยมาลุก สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวขยับเรือ สีแดงยังไม่แลกเม็ดนะครับ หงายลุก สีขาวหลบ สีแดงเดินเม็ดหลบ สีขาวครับจึงแลกสองนะครับ เอาม้ากินเบี้ยหงาย สีแดง ลุก สีขาวขยับขุน สีแดงจึงกิน ลุก สีขาวเลือกใช้เรือครับ สีแดงขยับม้าไล่เรือ เรือขาวเดินมาฝากไว้กับเบี้ย สีแดงครับ เดินโคนขึ้นมา สีขาวเอาเรือมาจับ สีแดงกินเม็ดไล่เรือ สีขาวเลือกที่จะกินลุก สีแดงต้องขยับขุนหลบ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวลุกอีกครับ สีแดงถอย สีขาวจึงพัฒนาโคนขึ้นมา สีแดงถามต่อเรือทิ้งครับ สีขาวไม่แลกเอาเรือไปผูกเพิ่ม สีแดงจึงเดินโคนบุกขึ้นไป สีขาวได้จังหวะครับ ลุกคาด สีแดงขยับหลบ สีขาวจึงได้กินโคน สีแดงขยับขุนไล่เรือ เรือขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวกินเรือ สีแดงกินคืน สีขาวครับถามต่อเรือ สีแดงไม่แลก สีขาวจึงเอาเรือมาขังขุนแดงไว้ สีแดงจึงตีลุก สีขาวขยับขุนไล่เรือ เรือแดงหลบจับเบี้ย สีขาวยืดเรือมาจับเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเบี้ยคว่ำ สีขาวถอยโคน สีแดงขยับเรือ สีขาวถอยโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินเบี้ยคว่ำ สีแดงจึงใช้เรือปิดเกม ลุกจน